ชั่วโมง บ่ได้เอาชั่วโมงนานๆนะ เฮาเปิดสร้างรายได้ เฮาก็ได้ชั่วโมงอยู่ ถึงบ่พออันนั้นก็ได้ชั่วโมงคือเก่าล่ะ เพราะว่าอันนี้เก็บเหรียญเก็บทรัพย์ได้รายได้แล้ว ได้เงินมาสองรอบแล้ว รอบสามกำลังสิได้แล้ว บ่เป็นหยัง มาส่ำใดก็ดีใจเบิดล่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ คุณพี่จินดาภา ขอบคุณหลายๆ มาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มาคราวเดียวคราวหนึ่งก็ดีใจเบิดนั่นล่ะ มาเป็นกำลังแรงใจ เพราะว่าบ้านนี้บ่ได้ขึ้นนั่นสร้างรายได้แล้วบ้านหลังนี้ ขึ้นพอได้เปิดการมองเห็นพี่เห็นน้องซื่อๆ ดอกพี่น้อง เพราะบ่ได้ขาดตอน เทิงเฮ็ดคลิปเทิงไลฟ์สดนี่ล่ะ มื้อหนึ่งก็ไลฟ์สดหลายเทื่อเด้ มันไลฟ์น้อยเทื่อเด้ <laughs> เอา เพราะว่าเฮ็ดสามบ้านนะ อันบ้านอันป้าดวงสองกับดวงเดือน 49 อันผู้ลางคนก็สงสัยคือสี่อยู่ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันเป็นเลขมงคลของป้าเดือนเอง คำว่าสี่นี่คือหมายถึงว่าสี่คันหามสามก้อนเส้า เฮาก็เลยเอาตั้งเป็นเลขมงคล คำว่าเก้านี่คือก้าวหน้าก็มีความหมาย ก้าวหลังก็มีความหมาย ก็เลยเขียนคำว่า 49 ซั้นเด้ ข้อยยังบ่ผ่าน โอ้ เดี๋ยวก็ผ่าน อันช่องนี้ผ่านแล้ว ได้กินเงินยูทูบมา 2 ปีแล้วล่ะ บัดนี้ก็เลยตั้งอีกช่องใหม่ ช่องใหม่นั่นป้าดวงสองกับอันดวงเดือน 49 ก็ฝากนำแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ จักแม่นโลภหรือแม่นหยังดอก มาเพิ่มช่องใหม่สองช่อง เฮ็ดมาสิ 2 ปีก็บ่ทันผ่านนี่ <laughs> ของเขาเฮ็ดเดือนเดียวเขาก็ผ่าน ของเจ้าของสิ 2 ปีก็บ่ทันผ่าน ช่องนี้ก็เฮ็ดมาหลายปีเด้ ส่วนสิผ่านนี่ เฮ็ดมา 6 ปีนี่ล่ะนี่ ผ่านมาได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง ช่องของป้าดวงสองก็เดือนกันยานี่ก็สิครบ 2 ปีแล้ว ก็ยังบ่ทันผ่านคือกันล่ะ นั่นก็ได้ ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่ ผ่านยามใดก็ไปเรื่อยๆ เอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งดอก เอาแต่ตามกะยม อันนี้ก็คือกันน่ะ บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งคือกันน่ะ ส่วนสิผ่านน่ะ ปาเข้าไป 4 ปีพุ้น <laughs> ปีที่ 5 ที่ 6 จั่งค่อยผ่าน <laughs> เขาแจ้งมาแล้ว เดือนหน้าก็สิได้เงินอีกรอบแล้วล่ะ เดือนสิงหานี่ เขาแจ้งมาแล้ว ก็สิได้เงินเพิ่มมาอีกอยู่ดอก ตอนนี้ก็ได้มา 100 กว่าเหรียญแล้ว พุ้นละเดือนหน้าพุ้นก็สิได้ตื่มกัน ก็สิได้เงินหลายเติบอยู่ดอกติเดือนหน้า ตอนนี้ได้ 100 กว่าเหรียญแล้วช่องนี้ล่ะ แต่ว่าอันนั้นไปเบิ่ง Google AdSense ยังบ่ทันได้พอ 100 ดอก เฮาเบิ่งแต่ทางหน้านี่ซื่อๆ เบิ่ง Google แท้ๆ นั่นได้ 96 เหรียญหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกตั้ง 4 เหรียญจั่งค่อยสิพอ 100 เขาก็เลยอันให้ไปเอาพุ้นเดือนสิงหาวันที่ 21 25 ไปเอาเดือนสิงหา ฮอดพุ้นก็สิครบ 100 พอดีอะติ <laughs> งวดก่อนนี่ก็ได้ร้อยอัน จักเหรียญเนาะ ได้ร้อยหลายเหรียญเติบอยู่ดอก ได้เงินเกือบ 4,000 อยู่พี่น้อง งวดก่อนได้เงินเกือบ 4,000 อยู่ ได้เงินเกือบ 4,000 อยู่ ขาดอยู่บ่กี่บาทดอก เกือบ 4,000 คือกัน งวดนี้ก็สิได้หลายเติบอยู่ติ ซั่วสิฮอดมื้อพุ้นก็สิได้เงิน 100 กว่าเหรียญอยู่ติ อยู่ใน Google AdSense ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ก็ไคกว่าเฮาเฮ็ดอันโทรศัพท์ซื่อๆ ดอก สมัยแต่กี้เฮ็ดเล่นซื่อๆ ก็บ่ได้เงินดอก อันนี้ได้ปีละสองครั้งก็ยังดีพี่น้อง ได้ปีละสองครั้งก็ยังดี พอได้เงินใช้ คันสิหักค่านั่นค่านี่ คือจั่งอันนั้นมันก็บ่อันนั้นปานใดล่ะ คันสิบ่ได้คิดอิหยังก็คือเฮาบ่หาแต่หักนั่นหักนี่ดอกพี่น้อง แต่เฮาเล่นซื่อๆ ก็เล่นดอก หวัดดีค่ะลุงมิตร ขอบคุณหลายๆ เด้อลุงมิตร อันช่องที่สองลุงมิตรผ่านไปเนาะ ช่องที่สองอันลุงมิตรก็สิผ่านแล้วล่ะเนาะ ก็สิผ่านนั่นล่ะ ของป้าเดือนยังบ่ทันผ่านอยู่ เฮ็ดแต่ก่อนพุ้น อันใกล้สิได้พอ 4,000 ชั่วโมงแล้วแหม อยู่ซื่อๆ ชั่วโมงตกเอาตกเอา เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 2,200 ชั่วโมง บ่หั้นเหลืออยู่ 1,000 เดียว พันกว่าๆ หน่อยๆ หนึ่ง วันนี้ตกลงก็สิได้ทำเอาใหม่อีกแล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วยามใดก็ซ่าง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อลุงมิตร ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง